ปล่อยมาเลย ปล่อยมาได้ไหม ปล่อยมาเลย
ถอย เปิดทีละชั้นเปิดได้ทีละชั้น โอ้ตัดเรียงเป็นชั้นชั้นชั้นเนี่ยนะเปิดหัวเหมือนเดิมจะง่ายขึ้น เอามามามาออกมา
เป็นเท้านะครับ
เป็นเท้าครับ
เป็นเท้านะครับ อันนี้เป็นเท้านะครับ เป็นเท้านะครับ
ช่วยไม่ได้
อันนี้เป็นเท้านะครับ นี่เป็นเท้า
โอ้ตัดเรียงเป็นชั้นชั้นชั้นเนี่ยนะ เปิดหัวเหมือนเดิมเปิดหัวเหมือนเดิมจะง่ายขึ้น เอามามามาออกมา เอานั่งรวมกันนี้นั่งรวมกันนี้
ปล่อยมาเลย ปล่อยมาได้ไหม ปล่อยมาเลย
ถอยเปิดทีละชั้นเปิดได้ทีละชั้น โอ้ตัดเรียงเป็นชั้นชั้นชั้นเนี่ยนะ
ยกเกียร์
เดี๋ยว คอยนั่งอยู่นี่ก่อน
นะ นั่ง
เปิดหัวเหมือนเดิมเปิดหัวเหมือนเดิมจะง่ายขึ้น เอามามามาออกมา เอานั่งรวมกันนี้นั่งรวมกันนี้